นะครับเครื่องยิงไม้กลมนะครับ ทำไม้เสียบทำซี่กรงนกไม้เสียบปลาดุกได้หมดนะครับเป็นเครื่องยิงไม้กลมด้านหนึ่งเนี่ยจะเป็นเครื่องแยกไม้นะครับอีกด้านนี้ก็จะเป็นไอตัวยิงกลมนะครับทำงานสองด้านเรามาดูกันนะครับ นะครับแยกไม้ออกมานะครับ นะครับ แล้วเราจะก็จะเอาไปยิงนะครับอีกด้านหนึ่ง
ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยผมก็ลองถือโอกาสถึงเรื่องของสายชีพแทนคนจน เพราะถ้าผมเป็นคนจนเนี่ยผมจะเห็นความขึ้นไม้ก็จริงผมจ่ายดอกเบี้ยเพิ่มก็จริง นะครับผมจะจ่ายเงินเพิ่มขึ้นมาคูณไปสักหกแสนบาท